ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดอุทัยธานี จัดทำโครงการส่งเสริมการต่อยอดผ้าทอกะเหรี่ยงโปอุทัยธานี ต่อเนื่องมาเป็นปีที่สาม ในพื้นที่หมู่บ้านภูเหม็น และหมู่บ้านแก่นมะกรูด กับคอลเลกชันใหม่ผ้ามัดหมี่ ซึ่งปีนี้เน้นการต่อยอดให้กับกลุ่มเยาวชนในพื้นที่
ครับโครงการส่งเสริมการทอผ้ากะเหรี่ยงร่วมสมัยของจังหวัดอุทัยธานีครับซึ่งศูนย์พัฒนาราษฎรบนที่สูงจังหวัดอุทัยธานีได้รับงบประมาณจากจังหวัดให้การสนับสนุน ซึ่งในปีนี้นะครับเราก็ เน้นการต่อยอดให้กลุ่มเด็กและเยาวชน ซึ่งได้วิทยากรคืออาจารย์ช้างนะครับมาแนะนำมาให้ความรู้ ในปีนี้เราให้การอบรมในสองอำเภอนะครับคืออำเภอบ้านไร่ที่บ้านแม่ดีน้อยนะครับ แล้วก็อำเภอห้วยคดนะครับที่บ้านแม่ภูเหม็นแห่งนี้นะครับ
หลังจากที่มาเก็บข้อมูล เบื้องต้นนะครับ ก็ไปเห็นผ้าทอ ที่เป็นผ้าทอดั้งเดิมนะครับประทับใจมาก ตรงที่ ผ้าทอที่นี่แปลก ลวดลายสวยแล้วก็ดูไม่เหมือนที่อื่นๆนะครับก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่าอู้อยากอยากมาพัฒนาต่อเนื่องนะครับ ทีนี้พอ ปีถัดมาปีหกสี่ฮะ ก็เลยได้แนวคิดเดิมนะครับเพียงแต่แต่ว่าในปีนี้เนี่ยหกสี่นี่นะครับเราก็ได้ เด็กๆซึ่งเป็นอีก เยาวชนอีกรุ่นหนึ่งนะครับมามีส่วนร่วม ใช้ชื่อคอลเลกชัน ครั้งนี้ว่า บ้านฉัน ก็เลยเอาผ้าพื้นนะครับให้เด็กๆเนี่ยวาดเป็นลายเส้นลงบนผ้าพื้นว่าบ้านฉันเนี่ย เด็กๆมีความคิดยังไงบ้างเขาก็เขียนเป็นลายเส้นตามที่ เขานึก แล้วก็เล่าเรื่อง ในความคิดของเด็กเนี่ยยังเป็นลักษณะเป็นภาพแบน มีภูเขา มีท้องนาพระอาทิตย์ขึ้นอะไรเงี้ยเด็กก็จะวาดอย่างนั้นแหละครับ แล้วก็จะมีบ้านอันนี้เป็นโรงเรียน หลังจากนั้นเราก็เอา ลายเส้นนะครับให้แม่ๆนะปัก พอมาปีนี้เนี่ยปีหกห้าเนี่ยเราก็ยังคง สองเทคนิคเดิมก็คือมีทั้งงานทอและงานปัก แต่อันหนึ่งเนี่ยที่ผมมองเห็นว่า เป็นเทคนิคที่เห็นแล้วเนี่ย มีความโดดเด่นไม่แพ้กันก็คือเทคนิคมัดหมี่เป็นลวดลายที่มันจะมาพร้อมกับความเรียบง่ายเอามาดัดแปลงมาทำเป็นมัดหมี่นะครับ หลังจากที่เราได้อันนี้มันจะเป็นเหมือนกับ วัสดุกลางน้ำก็คือ มัดย้อมแล้วก็ทอออกมาเป็นผืนแล้วเนี่ยหลังจากนี้เราก็จะเอามาออกแบบแปรรูปนะครับ
ชิยาคาเรนวิฟวิ่ง ผ้าทอกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงอุทัยธานี